สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .4 ทุกคน วันนี้ก็มาพบกับครูส้มในวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการค้นหาและใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัย สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถค้นหาข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ คำถาม ขนมไทยที่นักเรียนเห็นมีชื่อว่าอะไร นักเรียนเคยเห็นหรือรู้จักไหมคะ ตัวอย่างการค้นหาข้อมูลนะคะ เช่นคำว่าวัดไทย นักเรียนจะเห็นได้ว่ามีผลการค้นหาประมาณ 143 ล้านรายการ ถ้านักเรียนต้องการทราบถึงความเป็นมาและวิธีทำจะใช้คำค้นว่าอย่างไรในการค้นหาคะ เคยมีปัญหาในการค้นหาข้อมูลที่ใช้เวลานาน หรือได้ผลลัพธ์ไม่ตรงกับที่ต้องการหรือไม่ และนักเรียนมีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไรคะ ใบงาน 05 ค้นหาคำตอบ เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันค้นหาข้อมูลด้วยการใช้คำค้นที่กำหนด และบันทึกผลลงในตารางต่อไปนี้นะคะ ในการใช้คำค้นในการหาข้อมูลในแต่ละวัน ผลการค้นหาข้อมูลจะได้จำนวนรายการไม่เหมือนกันนะคะ อาจจะแตกต่างกันด้วยช่วงเวลา จากโจทย์ข้อที่ 1 ให้นักเรียนค้นหาข้อมูลด้วยการใช้คำค้นที่กำหนด การค้นหาคำว่า ขนมไทย ผลการค้นหาข้อมูลได้ประมาณ 44 ล้าน3แสนรายการค่ะ และในการค้นหาคำค้นขนมไทยนี้นักเรียนก็จะได้พบกับรูปภาพของขนมไทยต่างๆ รวมถึงเว็บไซต์ วิดีโอ ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับขนมไทยค่ะ ข้อ 1.2 ให้ใช้คำค้นบุหลันดั้นเมฆ ผลการค้นหาประมาณ 52,100 รายการค่ะ ข้อ 1.3 ใช้คำค้นขนมไทยบุหลันดั้นเมฆโดยเว้นวรรคระหว่างสองข้อความ 1 ครั้ง ผลการค้นหาประมาณ 8,110,000 รายการ ข้อ 2 ขนมบุหลันดั้นเมฆประกอบด้วยสีอะไรบ้าง เราจะใช้คำค้นว่าสีขนมบุหลันดั้นเมฆ คำตอบคือสีฟ้าและสีเหลือง โดยสีฟ้ามาจากน้ำอัญชัน สีเหลืองตรงกลางจากไข่แดง เว็บไซต์ที่นักเรียนหาข้อมูลนะคะ อาจจะเหมือนหรือแตกต่างจากครู 2.2 ขนมบุหลันดั้นเมฆได้รับแรงบันดาลใจจากเพลงพระราชนิพนธ์ชื่อเพลงอะไร คำค้นที่ใช้ขนมบุหลันดั้นเมฆ เคาะหนึ่งครั้ง แล้วพิมพ์ว่าเพลงพระราชนิพนธ์ คำตอบ เพลงบุหลันลอยเลื่อน หรือบุหลันลอยฟ้า ในเว็บไซต์ที่นักเรียนค้นหา นักเรียนต้องดูด้วยนะคะว่าข้อมูลที่ได้รับจากเว็บไซต์นั้น เว็บไซต์มีความน่าเชื่อถือหรือไม่ จากเว็บไซต์นี้นะคะ มีเวลาที่เผยแพร่ และมีชื่อของผู้ที่เขียนข้อมูลในเว็บไซต์ด้วยค่ะ ข้อ 2.3 ขนมบุหลันดั้นเมฆเป็นขนมชาววัง ใส่อยู่ในภาชนะที่เรียกว่าอะไร คำค้นที่เราใช้นะคะ คือคำว่าขนมบุหลันดั้นเมฆ เว้นวรรคภาชนะ คำตอบคือถ้วยตะไล หลังจากที่นักเรียนทำใบงานแล้ว ลองมาดูเฉลยนะคะ ว่าตรงกับของครูหรือเปล่า และบางเว็บไซต์เราอาจจะไม่เหมือนกันก็ไม่เป็นไรนะคะ ถามหลังจากทำกิจกรรม คำค้นที่ให้ข้อมูลได้ตามต้องการมีลักษณะอย่างไร จะต้องชัดเจน เฉพาะเจาะจง และเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ต้องการค้นหาค่ะ
ใบงาน 06 แบบฝึกหัด เรื่องการค้นหาและการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัย คำชี้แจง ขีดเครื่องหมายถูกต้องหน้าข้อความที่ถูกต้อง และขีดกากบาทหน้าข้อความที่ไม่ถูกต้องในการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัย ข้อ 1 นักเรียนในโรงเรียนเดียวกันส่งอีเมลขอเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัว ถ้าเรารู้จักกัน เราจำเป็นต้องส่งอีเมลมาหากันไหมคะ ก็ไม่จำเป็นใช่ไหม เราก็ไปขอเบอร์โทรศัพท์ของเพื่อนต่อหน้าเลย เพราะไม่งั้นอาจจะมีผู้ไม่หวังดีส่งอีเมลมาหลอกขอเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ ฉะนั้นอันนี้ไม่ถูกต้องนะคะ ข้อ 2 เพื่อนในกลุ่มแชทออนไลน์ขอให้ส่งที่อยู่ปัจจุบันลงในกลุ่ม ถูกต้องไหมคะ ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าในแชทกลุ่มออนไลน์เนี่ยไม่ได้มีแค่เราสองคน ยังมีคนอื่นอยู่ด้วย อาจจะทำให้ข้อมูลส่วนตัวของเราที่เป็นที่อยู่เนี่ยหลุดไปหาคนที่ไม่หวังดีนะคะ ต่อไปข้อ 3 หลังจากใช้งานอีเมลส่วนตัว ควรล็อกเอาท์ทุกครั้งหลังใช้งานเสร็จ ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ข้อ 4 เพื่อนในโรงเรียนถามรหัสผ่านอินเทอร์เน็ตของนักเรียนที่โรงเรียนจัดให้ รหัสผ่านอินเทอร์เน็ตถือว่าเป็นข้อมูลส่วนตัว เราไม่ควรจะให้ใครนะคะ ข้อ 5 บุคคลที่เพิ่งรู้จักกันในอินเทอร์เน็ตนัดพบนักเรียน ถูกต้องหรือไม่คะ ไม่ถูกนะ ข้อ 6 มีคนส่งอีเมลมาในเมลของนักเรียนว่านักเรียนเป็นผู้ชนะการเล่นเกมออนไลน์ และจะได้รับเงินรางวัล ให้นักเรียนส่งชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ และเลขบัญชีที่ต้องการโอนเงินไปให้ แบบนี้ถูกไหมเนี่ย ไม่ถูกนะคะ เราไม่ควรจะส่งข้อมูลส่วนตัวไปให้ ข้อ 7 เมื่อนักเรียนรู้สึกไม่สบายใจในการใช้งานอินเทอร์เน็ตควรปรึกษาคุณครูหรือผู้ปกครอง ถูกต้องค่ะ นักเรียนนำเงินค่าอาหารกลางวันไปเติมเงินออนไลน์เพื่อซื้อสิ่งของเสมือนจริงในเกม เหมาะสมหรือไม่คะ ไม่เหมาะนะคะ เราควรนำเงินที่คุณพ่อคุณแม่ให้ไปซื้อของที่มีประโยชน์ และจำเป็นต่อการดำรงชีวิต เช่น อุปกรณ์การเรียน หรือเสื้อผ้าถุงเท้าที่ขาดหรือว่าชำรุดนะคะ